นี่คือต้นบอนสีชายชลนะคะ ที่แม่ปูอบไว้ประมาณเดือนครึ่งนะคะ ผลงานที่ออกมาก็คือจากมีแค่2ใบนะคะ ตอนนี้ก็มีใบเพิ่มขึ้นมานะคะ หลายใบเลย 3-4 ใบ 5 ใบนะคะ เดี๋ยวแม่ปูจะเปิดถุงให้ดูชัดๆนะคะ นี่นะคะชัดๆเลยนะคะ เราได้ชายชลที่ต้นสมบูรณ์ ตอนนี้เพิ่งเอาออกจากถุงแล้ว เคล็ดลับก็คือเอาออกตอนเย็นนะคะทุกคน เพราะว่า ถ้าเราเอาชายชลออกตอนเช้า เขาจะเหี่ยวเฉาได้นะคะ ถึงแม้จะอยู่ในร่ม เพราะว่าการอบของเขาอบไว้นะคะ เขาจะเกิดแบบโดนควบคุมอุณหภูมิอยู่ในถุงไงคะ แต่ว่าพอเราเปิดถุงออกมาเนี่ย เราต้องให้เขาปรับอุณหภูมิก่อนนะคะ นี่เห็นไหม จากที่แม่ปู ต้นชายชลแม่ปูตอนแรกมีแค่2ใบนะคะ ทุกคนคือใบนี้ แล้วก็ใบนี้ที่กัดสีนะคะ ก็เพิ่มมาประมาณ2อาทิตย์ต่อใบนะคะ เพิ่มมา4ใบค่ะทุกคนทั้งหมดนะ ถ้าชายชลเพื่อนๆไม่แข็งแรงนะคะ สามารถอบไว้ได้ ไม่มีตู้อบก็ใช้ถุงอบเหมือนแม่ปูนะคะทุกคน นะ เห็นไหมคะ มาโชว์ผลงานนะคะทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ถ้าชอบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ